แม่สุขอยู่บ้านหนองบัว
ตำบลโนนตาล
ตำบลโนนตาล
อำเภอเมือง
อำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดนี่ล่ะ โอ้ย ที่แรกกะยี่หลีกะมันนี่ล่ะ กล้วยงัวละล่ะส้น ลม ลมก้นกี่ทั้งเสียบัด ก็พ่ออยู่ไปอยู่มากก็อยู่ไปอยู่มากกระดูกมันหลุด จิงเกดากนี่มันหลุดเนี่ย บัดนี้ก็ลุกบ่ได้ย่างบ่ได้มื่นซ่าเบิดแต่ว่ามันบ่ค่อยปวดหรอกมันสิตึงตึงสิตึงสิตึงขึ้นมาใส่จิงเกดากใส่ ตาดอกเอี้ยง สิคัดตาดอกเอี้ยงสิย่างบ่ไหวเลยล่ะ เมื่อใดไปวัดนี่ ต้องให้เด็กน้อยไปส่งหันย่างมากกับบ่เครื่องทาง <laughs> เพราะว่ากระดูกมันไปเอ็กซเรย์เบิ่งแล้วเขาว่ากระดูกมันหลุด แล้วมันสิมันเป็นสิ มันสิเป็นโคโมงสิแบบนี้มันสิดังกุดกัดเนี่ยถ้าติงชิงสิดังกุดกัดแต่ว่าบ่เจ็บ แต่กี่สินั่งสิบ่ได้เลยดิ ยืนขึ้นสิบ่ได้เลย ไม่แต่สิก้มอย่างเดียวยังสิคือยาหมอเฮามากินได้กินแล้วก็คือคิดเที่ยงกินหลายก็ย่านใส่สวด <laughs> ไปทวน เพราะว่ามันกินประจำเนาะเออคันผู้ใดเป็นจังซี่ก็กินโลดมันบ่แม่นยาดอกมันอาหารเสริมเฮา ก็ให้เฮามีแรงแข็งแรงไปแน่ เพราะว่าย้อนเฮาเจ็บเฮาเป็นนั่นล่ะเพราะมันทรมาน กินโลด